อะไรนะคะ
แต่คิดว่ากูกลัวไหมเนี่ยกูกลัวดีไหมเนี่ย อย่านะกูด่า
อะไรนะคะ
แต่คิดว่ากูกลัวไหมเนี่ยกูกลัวดีไหมเนี่ยอย่านะกูด่า
บาท
มาด้วยนะมึง โอ้ยมันข่าว
เดี๋ยวเองกับทุกคน นี่เป็นแกงไตปลาค่ะ มีเวลาหรือจะกินค่ะเพื่อน จะตัดให้ลูกค้าออกตรงนี้ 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 อะไรนะคะ นี่เป็นแกงไตปลาค่ะ มีเวลาหรือจะกินค่ะเพื่อน 10 บาทครับ
ไม่มีแรงอีก มันจะได้กินไหมเนี่ย
ขโมยเขาแจกเขาหน่อยเหี้ย
ยกไม่ไหวไม่มีแรง
30 ครับ
มาแล้วอย่าพูด
พูดได้ นี่เป็นแกงไตปลาค่ะ มีเวลาหรือจะกินค่ะเพื่อน
มาด้วยนะมึง โอ้ยมันข่าว
เดี๋ยวเองกับทุกคน
มาแล้วอย่าพูด
พูดได้
มาด้วยนะมึง โอ้ยมันข่าว
เดี๋ยวเองกับทุกคน
ที่ฟันก็ไม่ไหว
ข้าวสมหวานอ่ะ โอ้ ก็นี่บอก
แต่คิดว่ากูกลัวไหมเนี่ยกูจะกลัวดีไหมเนี่ย อย่านะกูด่า
แกงไตปลาก็อร่อย อันนี้ผัดวุ้นเส้นนะคะเพื่อน
ไม่มีแรงอีก มันจะได้กินไหมเนี่ย
ขโมยเขาแจกเขาหน่อยเหี้ย
ยกไม่ไหว
30ครับ เพิ่งได้กินข้าว แกะข้าวใส่โฟมไว้คือ เพิ่งจะตัดให้ลูกค้าออกตรงนี้ เห็นบ่เพื่อนๆเอาแค่นี้เอง
เจ๊อัน
นี่เป็นแกงไตปลาค่ะ มีเวลาหรือจะกินค่ะเพื่อน แกงไตปลาก็อร่อย อันนี้ผัดวุ้นเส้นนะคะเพื่อน
ไม่มีแรงอีก มันจะได้กินไหมเนี่ย
ขโมยเขาแจกเขาหน่อยเหี้ย
ยกไม่ไหว
30ครับ เอาอะไรนะคะ
แต่คิดว่ากูกลัวไหมเนี่ยกูจะกลัวดีไหมเนี่ย อย่านะกูด่า
มาเด้อมาเด้อเมื่อกี้ขอแล้วกัน
เอาซุปไม่สดเอายังไง ไป
พี่หนึ่ง
วันนี้มีพวกด้วยมาด้วยนะมึง โอ้ยมันเปล่า
มีอะไรกับทุกคน
น่องอย่างเดียว น่องเจ๊ไม่เอานะเอาน่องไก่
ต้องเก๋ใหญ่ดี
ไม่เอา
เหรอ
เค็ม
ลองดูแล้วเหรอ
อันนั้นนี่หัว
เพิ่งจะตัดให้ลูกค้าออกตรงนี้
แต่คิดว่ากูกลัวไหมเนี่ยกูจะกลัวดีไหมเนี่ย อย่านะกูด่า
ไม่มีแรงอีก มันจะได้กินไหมเนี่ย
ขโมยเขาแจกเขาหน่อยเหี้ย
ยกไม่ไหว
30ครับ แกงไตปลาก็อร่อย อันนี้ผัดวุ้นเส้นนะคะเพื่อน นี่เป็นแกงไตปลาค่ะ มีเวลาหรือจะกิน เพื่อน
มาแล้วอย่าพูด
พูดได้
น่องอย่างเดียว น่องเจ๊ไม่เอานะเอาน่องไก่
ต้องเก๋ใหญ่ดีไม่เอาเหรอ
ไม่เอา เค็ม
ลองดูแล้วเหรอ
หัว
เพิ่งได้กินข้าว แกะข้าวใส่โฟมไว้คือ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวด้วยกัน
มาแล้วอย่าพูด
พูดได้
นี่เป็นแกงไตปลาค่ะ มีเวลาหรือจะกินค่ะเพื่อน
ไม่มีแรงอีก มันจะได้กินไหมเนี่ย
ขโมยเขาแดกเขาหน่อยเหี้ย
ยกไม่ไหวไม่มีแรง
30 ครับ
แต่คิดว่ากูกลัวไหมเนี่ยกูจะกลัวดีไหมเนี่ยอย่านะกูด่า ไป
พี่หนึ่ง
วันนี้มีพวกด้วย
ไง
น่องอย่างเดียว น่องเจ๊ไม่เอานะเอาน่องไก่
ต้องเก๋ใหญ่ดีไม่เอาเหรอ
ไม่เอา เค็ม
ลองดูแล้วเหรอ
หัว
นี่เป็นแกงไตปลาค่ะ มีเวลาหรือจะกินค่ะเพื่อน เพิ่งจะตัดให้ลูกค้าออกตรงนี้
มาด้วยนะมึง โอ้ยมามึงเปล่า
เดี๋ยวเองกันนะคะทุกคน สวัสดีวันอาทิตย์ครับเพื่อน กินข้าวค่ะทุกคนผัดวุ้นเส้นแล้วก็มีกุนเชียงนะคะ เอาอะไรนะคะ
ไม่มีแรงอีก มันจะได้กินไหมเนี่ย
ขโมยเขาแดกเขาหน่อยเหี้ย
ยกไม่ไหวไม่มีแรง
30 ครับ นี่เป็นแกงไตปลาค่ะ มีเวลาหรือจะกินค่ะเพื่อน กินง่ายๆแม่ค้า กินรีบๆค่ะ แกงไตปลาก็อร่อย อันนี้ผัดวุ้นเส้นนะคะเพื่อน นี่จะจัดให้ลูกค้าออกตรงนี้
มาด้วยนะมึง โอ้ย